สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะฮะวันนี้เราได้ไปช็อปนะครับร้าน bigbike นะครับน่าจะตอบนะฮะวันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะผมนั่นก็คือ Kawasaki Z เก้าร้อยรถปีอะไรนะพี่ครับ
สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ครับผม รถปีสิบเจ็ดนะครับสีดำ
อืม
นะครับตัวนี้
ใช่ครับ เป็นสีดำโรงงานแบบนี้มาเลย สองพันสิบเจ็ด นะจ๊ะอ่า
เป็นตัว standard เนาะ
เรามาดูกัน ใช่ครับผม เป็นสีดำ standard นะครับ จะเป็นแบบดำแบบดำทั้งคันจริงๆ
ดำ
ดำตั้งแต่ล้อยันเครื่องยัน
ดำอะ ดำเลยอะ
โอ้โห ยันท้ายเลย
ดำ
โอเค เราไปดูกันรอบคันกันดีกว่า สำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะ
ถูกต้องครับมาดูกันดีกว่าครับคันนี้เป็นรถทรงแบบเดิมๆของแต่งมีมาให้นะฮะพอมีพอมีพองามนะครับเป็นของแต่งแบบ
ครับ พองาม อ่า
แล้วของแต่ง standard ที่ทุกคนต้องมีติดรถกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชิวหน้าเดิมนะครับผมเป็นเลี้ยวหน้าแต่งนะฮะ
อ่า มีกระจก เขาเรียกกระจกไปแฮนด์
ใช่ครับ ของอะไรเอ่ย
อ่า
ซี เอ็น ซี Racing นะครับ
ติดมาให้
ก็กลับมาน้ำแต่งนะครับผม
อ่ามีการว่าน้ำมาให้ครับ ระบบ
ใช่แล้วนะครับ
อ่า เหมือนก็ป้องกันไอ้หินอะไรทั่วไปเนาะ กระเด็นใส่ มีมาให้แล้ว
เอ่อแล้วก็นะยางหน้ายางตัวยางเป็นของ Tinelli Diablo Rosso ทู นะฮะ
อ่าล้อโซ่ทูนะครับ ดอกลึกปัดเลยนะฮะใช้กัน
ลึกมากครับลึก
ยาวๆเลยอย่างงี้
นะฮะการล้มมีมาด้วยแล้วนะจ๊ะ
อ่า มีมาให้ อ่า โอ้โหผมเพิ่งเห็น
อ่ามีการล้มนี่การล้มมา
โอเค มีมาให้เฮ้ย
เอากล้องไป
อ่า โอเค
มีการซูมนะครับ ปลายท่อสลิปออน
<laughs> ทำมาให้แล้วก็เป็น
ถูกต้องครับ
อ่า ปลายอย่างงี้ ถ้าไม่ถูกใจครับ ก็ซื้อเปลี่ยนได้เลย
ถูกต้องครับผม
โอเค
โมโยท้ายแต่งนะครับผมมีมาแล้วนะฮะ
อ่ามีมาให้ จริงๆของที่จำเป็นก็มีครบหมดนะครับสำหรับคันนี้
ถูกต้องครับไอ้นี่จำเป็นมากเลยใครๆหลายๆคนซื้อรถมาก็ต้องถอดออกก่อนเลยท้าย
ท้าย
ไม่ถูกใจเดี๋ยวยังไง
<laughs> ท้ายมันใหญ่ไป
นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะ นะครับไฟเลี้ยวตามไปตรงนี้รับประกันนะครับมองเห็นนะไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นมองเห็นนะสว่างด้วย
อ่า อ่าเห็นแบบนี้สว่างมากนะ แทงตาเรื่องอยู่นะครับ
ต้องครับผม
โอเค ลงมาดูด้านล่าง อ่ะ โซ่สเตอร์
อ่าพร้อมใช้งานนะครับดูดิ
ใช่ครับ
เหลือเหลือมาก
นี่แล้วดู รถ ใช้งานน้อยนะครับ ดูดิ ยังมีอะไรอยู่ครบเลย แล้วก็
ใช่ แทบ
น็อตเนิร์ดนี่แทบไม่ได้ขันนะ
ไม่ได้ขาดเลย
เดี๋ยวเราไปให้ให้ดูแล้วกันด้วยว่ามันวิ่งมาเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วมาดูดีกว่ามารถปีสิบเจ็ดนะครับ
แต่ผมมาดูด้านข้าง นี่นะครับ
มีการลอยถังมาด้วยเนาะการลอยถังนะครับ กันลื่นด้านข้างมีมาหมดกันรอยฝาถังมีมาหมดครบ
อ่าถังสวยนะครับผม ไม่มีแตก ไม่มีบุบ ไม่มีอะไรทั้งนั้น
นะครับ รถปีสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเก้ากิโล
นี่แหละ นี่คือความลับของเขานะครับ
ใช่แล้ว
เขาวิ่งเท่านี้เท่านั้นเอง ก็คือ
สุดยอดนะ
วิ่งน้อยมากเลยสำหรับรถปีสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงท่อกันหน่อยครับท่อทรงกระป๋อง
ครับผม
อะไรนะ
ใช่ เป็นทรงกระป๋อง
เอ สี่ เดินเบาหล่อๆ ของเบิ้ลนะครับ พอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เอ่ออะไรนะ
Position
position position
ท่านั่งของตัวรถ Z เก้าร้อย นะครับ เบาะเดิมนะ เบาะเดิมโรงงานไม่ได้ปาดอะไรทั้งสิ้น
เดิม นี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่
อ่า ผู้ทดสอบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เราจะเห็นว่าพอดีเลย
ถ้าทิ้งน้ำหนัก พอดีเลยทิ้งน้ำหนักลงไปหน่อยเต็มตีน
ใช่ พอดีดิ
ดีดีเลย
เดี๋ยวผมถ่ายที่ขา ทั้งสองข้าง
เต็มนะฮะ
อ่า อันนี้รองเท้าแตะนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจเล็บขบผมนะ
<laughs>
สนใจแค่ว่ามันสูงข้างหลังอย่าไปสนใจเล็บขบเข้าใจ
อ่า ผมยังไม่ไม่รู้นะ ผมแจ้งราคาไปหรือยังนะ เงินสด สองแสนเก้าพัน บาทนะครับผม
ใช่แล้ว
อ่า ผมอาจจะลืมในต้นคลิปนะ ผมขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับราคาเงินสด
ถูกต้องครับ
ผมบอกเลยคุณจะได้รถวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โล ปี สิบเจ็ด ตัวนี้บอกเลยว่าหายากแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับรถปีนี้ <laughs> ว่าไงครับคุณบังพี่เป้ายาบีท
บางพี่เป้า
เอาเอา
ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวลุงมาแล้วครับเชิญ
นู่นนู่น อ่าครับก๋วยเตี๋ยวลุงมานะครับ เอาเอาเอาลงเอาเอาโอเค <laughs> นั่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผม
ขอลาก่อนครับหิวแล้วตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วบ๊ายบาย
ครับผม ได้ครับ ยังไงฝากติดตามร้าน Terbikeshop ไว้ด้วยกับรถ Z เก้าร้อย แล้วเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตอีกเพียบ สวัสดีครับ